อูดีจ่ายเข้าไปตรงน้ลามอสอู้หู <c oughs> มมากแม่กูนโโ่ายจ <c oughs> บางเบาปานโชว์ <c oughs> <S S o, เลี้ยง <c oughs> เปิดไปยังก็สวยอู้หแฟนแทสติกช็อต Mark Rashford. Coming up live here on EA TV. It's Arsenal facing Fulham will the couple at the Etihad. Ooh! A goal for Manchester United. And And Anthony, a friendly reminder that we have more action from the Premier League coming up. It's Manchester United. No lie. What a team. บอลถูกส่งไปแล้วครับตอนนี้บอลอยู่ที่ g และเขาช่าที่ชื่อว่าทีสลตนตูงเข้าอไม่รยบรอยันรูสวยมันรูจะสวยยังไงแล้วบุโน เราบูวันจริงครับคนนี้ผมว่าไม่มีใครแล้วนะเปิดเฉยๆน้อยตรงนั้นได้อยู่โชกิวซองนี่ไงโชกิวซองก็ได้อยู่ สองลูกครับโชว์ชุดสองเดี๋ยวเราให้มันไปแบบรับความปมอยู่โอ้โหบูโน่เปิดมาสวยๆใจเอรตันนี่แล้วบูโน่ปัดอย่างนี้มึงเกรงใจเขาหน่อยเว้ยเฮ้ยนั่นมันโก้นะเว้ยโก้นะไม่ใช่เตียงโอ้ย Boi bay làm ăn chào hết thì cái này là hình, đồng hình, đồng hình, đồng hình. này Heat, xảy rồi hết It's all about action from the Premier League in this case. It's Manchester United versus Wolverhampton Wanderers. Okay, that's That was a nice yes, should have scored from there. That's a big chance. Good movement Oh, Derek, big moment here. Well, fantastic reflex action from the goalkeeper. Hey. And he ลาหมอนสวยจาดจ่ายให้ซานโชซานโชซานโชเลี้ยงซานโชเลี้ยงอันนี้คือนิวซานโชเว้ยนิวซานโชมองไปด้านในยูซานโชมองยูสองโอ้โหโคตรฟัคผมไม่ได้คาดหวังเลยนะเว้ยมันจะเข้าว่ะแต่โจยูสองเขาทำได้ว่ะหมูเทกตัวสวยๆครับหมูเข้าไปฮะโจยูสองนัมเบอร์เทิทีน ล้ไงอ่ะเธอดีแล้วไงถ้าใจอยากจะรักอ่ะเสอนันเดซเปิด้ามามันตอน,นี้จ่ายสวยๆครับจากลามมสป้าให้บุริสิทธิ์ยิงเรียบร้อยครับสอประตูต่อศูนย์ สวยครับใจเย็นด้วยโชว์ิวซองดีเซนเปิดกาวยกคิวซองโอ้โุ๊เไม่รู้อย่างเงี้ยชิวซองได้หมดอ่ะปีศาจจากเกาหลีครับโชว์กิวซองอเบอร์สิบสามด้วยสัญญาสามปีเอ็นโซเก็บบอลไม่ได้แล้ว ส่งให้เอร์ลอรี่แอนโตนี่โชกิวทังโอ้โหลูกนี้ผมบอกเลยว่าผมดีใจให้กับโชกิวซองแม่งหลายหลายนัดมากกับลูกอะไรแบบนี้โอ้โหมันแบบไบเซโดหรอโอ้โหติดบล็อก ปิดบล็อกโอ้โหลอสสวยจัดลอสลอดยิงเองอได้ดึงขึ้นดึงล่องครับกลัวใหม่เราเทียราโดกราดโชว์แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาคาดัดซปเปอร์แมนพูดหน้ากลองสักหน่อย กำลงต่อบอลเว้ยเคแม็กอลิสเตอร์อีกแล้วแม็กอาลิสทิ้สวยครับแม็กอลิสเตอร์แบบโหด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 ครับแม็กอลิสเตอร์แม่งมันแบบเล่นกันเองอะโคเรียโกุริอาเคล แรดฟอร์ดก็เสกไม่ได้นะได้แล้วแรดฟอร์ดเสกได้แน่ลูกนี้สวยครับน <right. S 1> ี่ไงเบอร์ส oh ิบมาคัดแรดฟอร์ดโอเคสวยโอ้โหโอ้โหลอดฮีทไม่ใช่ลอดโอเคชอตคุณกตบา โอ้โหลามอสสวยครับลามอสโอ้โหยอย่าง,ง,างานางงี้เลยเฮียงไรออเจ้าเฮ้ยเทคขึ้นยิงอย่างนี้เลยเหรอปออูยืดสวยยิดโอ้โหอ่าสูงแล้วแมนูเวตแฮม สวยครับฮีทโอเคซานโชซานโชไาจากนี้แล้วซานโชยกกาบี้โอเคโอ้โหจ่ายกันสวยเหลือเกินวะแรดฟอร์ดกาบี้แรดฟอร์ดแล้วก็แอนโทนี่ครับ ได้กันสวยเหลือเกินเวยสามภาษาแดน,นดหน้าจ่ายซานโช่แล้วซานโช่วิ่งมาอย่างงี้จบอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะกาบี้เฮ้ยแอนโทนี่ไม่ใช่กาบี้มันจะดีได้ยิงแล้วจ่าย,ยอย่างงี้แล้วโอ้โหฮีตแอตติกครับฮีท กับคิดตันฮาเลดนี่นะเอาอีกเอาอีกเอาอีกครับทีดเดช่องด้านล่างบาลาเซียบาร์เซียวิ่งวิง่งบาลาเซียฮีทเอลลิธฮีทเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับแมนยูนำมาแจกอัมสเตอร์ดัมเอลลิทีดทำประตูเข้าไปสวยครับเอลลิธ